สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งมากับ Ford Everest ที ห้า ครับผม สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถนะครับ ตัว Daylight Audi ครับจะทำงานทันทีนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดความสว่างครับ ด้วยชุด Projector Bi-LED Laser นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น Phoenix PRO-MAX ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ครับ ก็ติดเป็นวงแหวน Bm Style ครับพร้อม กับ Devil Eye ตาสีแดงฉ่ำๆดุๆอย่างนี้เลยครับผม อย่างหล่อครับ ขอทางครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ turn running ครับ ตัวนี้ครับเป็น Daylight ที่มีไฟเลี้ยววิ่งในตัวนะครับ วิ่งสวยๆเลยนะครับ ติดตั้งจากทางร้าน BT Premium ของของเรานะครับผม ปิดขอทางครับ เปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำครับ ตัว Devil Eye จะตัดการทำงานให้อัตโนมัติเลยนะครับ เรามาชมแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับ เราคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ไฟสูงครับ เปิดไฟสูงที่ถอนน้องซอยครับ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงกับตัวรถแล้วนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านไม่ห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ